กองเชียร์ไทยพูดอะไรกับสาวไทย หลังชนะเกาหลีใต้ นักกีฬาของเราดีใจปรบมือร้องเฮลั่น นี่แหละที่รอคอย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันค่ะ ก่อนจะไปพูดถึงประเด็นดังกล่าวกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะลองมาฟังผลวอลเลย์บอลกันก่อนค่ะ ศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ประเทศโปแลนด์ ในนัดที่ เจ็ด หรือนัดสุดท้ายของกลุ่ม ซี ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ สิบสาม ของโลก จะลงสนามพบกับทีมชาติโคลอมเบีย อันดับ ยี่สิบสอง ของโลก ในช่วงค่ำวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ผลงาน หก นัดที่ผ่านมาค่ะ นักตบสาวไทยนะคะ ชนะ สาม นัด แพ้ สาม นัด มี แปด คะแนน อยู่อันดับ ห้า ของกลุ่ม ซี ส่วนโคลอมเบียนะคะ ชนะ หนึ่ง นัด แพ้ ห้า นัด มี สาม คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด จากทั้งหมด แปด ทีม ขณะที่อันดับ หนึ่ง ค่ะ อิตาลีชนะ ห้า นัด แพ้ หนึ่ง นัด มี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง สหรัฐอเมริกาชนะ ห้า นัด แพ้ หนึ่ง นัด มี สิบห้า คะแนน และอันดับ สาม ค่ะ โปแลนด์เจ้าภาพนะคะ ชนะ ห้า นัด แพ้ หนึ่ง นัด มี สิบห้า คะแนนเท่ากัน ทำให้นัดสุดท้ายทั้ง สาม ทีมหัวตารางต้องลุ้นกันหมดหยด เพื่อแย่งแชมป์และรองแชมป์ของกลุ่ม เพื่อจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ โดยอัตโนมัติ ขณะที่สถิติย้อนในการเจอกันในเกมอย่างเป็นทางการระหว่างไทยกับโคลอมเบียนั้นปรากฏว่าทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลย ดังนั้นในเกมนี้จึงเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองชาติ แต่ทั้งนี้ค่ะ หากเทียบอันดับโลกที่ห่างกันถึง เก้า อันดับ และฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงของนักตบสาวไทย ที่ร้อนแรงชนะมาได้ สาม นัดรวด จึงมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะ สี่ นัดรวด ส่งท้ายศึกใหญ่รายการนี้สูงไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจบการแข่งขันเช่นเดิมเลยค่ะ ที่สาวไทยเอาชนะเกาหลีใต้มาได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สาวไทยนะคะก็จะเดินทางไปพบกองเชียร์ ซึ่งทางกองเชียร์นะคะ ก็ได้บอกเหมือนเดิมค่ะ เหลือแมตช์สุดท้ายแล้วนะ สู้ให้เต็มที่ แล้วเจอกันวันจันทร์ หมูกระทะชาบูจัดเต็มค่ะ ก่อนออกเดินทางต่อไปแข่งเอเชียนเกม ทำสาวๆถึงกลับปรบมือร้องเฮลั่น นี่สินะที่รอคอย พลังแห่งหมูกระทะนี่เอง จากชัยชนะเมื่อวานนะคะ ที่สาวไทยสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สาม เซตรวดนั้น ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ จากชัยชนะดังกล่าวค่ะ ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะ ได้คะแนนสะสมอันดับโลกเพิ่มบวก สามจุดเจ็ดแปด คะแนน ตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด สองร้อยสิบแปดจุดหกหนึ่ง คะแนน อยู่อันดับ สิบสาม ของโลก ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ค่ะ แอดนะคะก็อยากจะพูดถึงคลิป สอง จังหวะที่เรียกรอยยิ้มนะคะ ของนุสราต้อมคำมือเซตทีมชาติไทยของเราค่ะ เริ่มจากจังหวะแรกนะคะ นุสรานะคะ รับบอลแรกแล้วไปเตรียมตั้งท่ารองบอลจากคู่แข่ง พอนึกว่าจิดาภาจะตั้งบอลไปให้ธนัชชาที่อยู่ฝั่งเดียวกับนุสราตบ แต่จิดาภาค่ะไปตั้งบอลให้อัชราพรที่อยู่คนละฝั่งตบ ทำเอานุสราเหวอแบบน่ารักน่ารักเรียกรอยยิ้มจากแฟนลูกยางที่เห็นคลิปนี้ได้ไม่น้อย ส่วนจังหวะที่สองค่ะ เป็นช็อตที่นุสราเสิร์ฟเสียก่อนจะเดินมาทำหน้าสำนึกผิดกับน้องๆแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ทำโทษตัวเองด้วยนะคะ ด้วยการตะเบะ แล้วก็ลงไปทำท่าลุกนั่งนั่นเองค่ะ งานนี้ก็เป็นคลิปที่แฟนๆแห่แชร์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เจเจของเรานี่ก็น่ารักไม่เบาเลยนะคะ และทั้งหมดค่ะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับคืนนี้นะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ไทยจะพบกับโคลัมเบียนะคะ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเรากันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ